สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้ลามิจะมาอธิบายว่าเราจะใส่ไฟล์ เอส อี ที เซต ห้าสิบ เซตร้อยเข้าโปรแกรมได้อย่างไร และเราจะมาสแกนหุ้นจาก เซต ห้าสิบ เซตร้อยได้อย่างไร โอเคนะคะ ลามิจะส่งไฟล์ที่อยู่ในกลุ่ม Member พี่ทุกคนตอนที่เราดาวน์โหลดนะคะ เสร็จก็จะเป็นไฟล์สองอันนี้ เห็นไหมคะ จะเป็น เอส อี ที เซต ห้าสิบ พี่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดในเอ่อดาวน์โหลดใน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 เดสก์ท็อปของพี่ โอเคนะ และสามารถที่จะ Copy ทั้งสอง โอเค กด Copy นะคะ Copy เสร็จแล้วเราก็จะมากดที่โปรแกรม Homily chart แล้วก็ Open File Location Open File Location เสร็จปุ๊บ เลื่อนฝั่งขวามือตรงนี้ให้บนถึงขั้นตอนสุดเอ่อข้างบนสุดๆ ก็จะหาเจออันที่หนึ่งก็คือจะเป็น บี เค เอ เอ่อ บี เค เอช เอฟ นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป และอันนี้ก็จะมา เอส อี ที เอส อี ที นะคะ ก็คือเป็นไฟล์ Homily chart บี เค เอช เอฟ เราก็หาเจอ เอส อี ที ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ และเราก็จะส่งอันนี้นะคะ Copy ได้เลยนะคะ กด Continue เห็นไหมคะ โอเค อันนั้นจะเป็นตำแหน่งที่เราใส่ที่ไฟล์นะคะ อยู่ที่ Homily อีกทีหนึ่งนะ Homily บี เค เอช เอฟ เอส อี ที โอเคนะคะ ใส่แล้วนะคะ วันหลังเราก็จะสามารถดับเบิลคลิกเข้าที่โปรแกรม Homily และเราก็จะเข้าที่กราฟหุ้น เข้าที่กราฟหุ้นเสร็จนะคะ เราพิมพ์หาหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหาตัวหนึ่ง กดนาฬิกาทราย กดนาฬิกาทรายเสร็จขวามือก็จะมีเอ่อ S T นะคะ S T และพี่ทุกคนจะได้เห็นว่าเอ่อ เอส อี ที เซตร้อย สมมติว่าวันนี้เราจะสแกนเซตห้าสิบแล้วกันจากเซตห้าสิบเราก็จะกด Open Open เสร็จนะคะ ตรงนี้จะมีโปรแกรมเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ สมมติว่า ดี อี อ่ะ เราก็จะกดสุด กดสุดแล้วเราก็จะกด further นะคะ ค่อยมากด filter โอเคนะคะ คุณก็จะสแกนออกมาเลย เหลือแค่สี่ตัวที่มีสัญญาณนะคะ การซื้อขาย เลยอันนั้นจะเป็นวิธีการใช้งานที่เราเอาไฟล์เข้า เอาไฟล์เซตห้าสิบเซตร้อยเข้าโปรแกรม และเราจะสแกนหุ้นเซตห้าสิบเซตร้อยได้อย่างไร ถ้าสมมติว่าเราอยากสแกนเอ่อเซตร้อยนะคะ S T นะคะ ก็เลือก เอส อี ที เซตร้อยนะคะ กด Open ก็เหมือนกันเลยนะคะ หนึ่งคือเลือกสุดเอ่อเลือกเซตห้าสิบหรือเซตร้อย สองก็คือเลือกสุด สมมติเราเลือกสุดอีกทีนึงนะคะ ดี อี เอ็ม ซี ดี ยี่สิบห้า และเราก็กด further อย่าลืมนะต้องกด further ถ้าเราไม่ได้กด further เขาจะสแกนจากเอ่อทั้งตลาด ถ้าเราถ้าเราเกิดเอ่อถ้าเรากด further แล้วเขาจะสแกนจากเซตร้อยที่เราเลือกเท่านั้น ทั้งหมดก็จะมีแปดตัวนี่เท่านั้นเองนะคะ โอเค เลยอันนั้นจะเป็นเนื้อหาที่ลามี่ฝากให้พี่ทุกคนนะคะ พี่ทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ